เกมมือถือที่เราเคยติดกันงอมแงมในอดีต เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยคงจะเป็นสายฟรีใช่ไหมครับ และก็ไม่เคยเสียเงินให้กับเกมพวกนี้เลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าเกมพวกเนี้ยมันไม่ใช่เกมออนไลน์ ที่จะต้องเติมเงินเอาของไปโม้เพื่อนได้ แต่ถึงแม้คนจะไม่ค่อยเติม แต่เกมพวกนี้ก็มีรายได้เป็นพันๆล้านดอลลาร์ แต่ละเกมเนี่ยมีวิธีการหาเงินยังไงทำรายได้ไปได้เท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเลยเมื่อพูดถึงเรื่องเงินเงินเกมเกมเนี่ยวันนี้เราก็สามารถหาเงินจากเกมได้เหมือนกัน ด้วยแอป XWorld แอป Play to Earn ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำเงินได้เพียงแค่เล่นเกมหรือเกมโปรดของคุณ โดยเขาเนี่ยเป็นแอปที่มุ่งมั่นที่จะคืนเงินด้านการตลาดจากนักพัฒนาเกมและแอปให้กับผู้ใช้โดยตรง ก็คือไอเกมเหล่านี้จ่ายค่าการตลาดให้ XWorld และ XWorld เนี่ยก็จะเอาเงินจากตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งให้เราแลกกับให้เราเนี่ยโหลดแล้วก็เล่นแอปนั้นๆ หลายๆเกมเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักหรือว่าเล่นกันอยู่แล้ว เช่นแบบ Free Fire Candy Crush หรือพวกแอป Shopee 7-Eleven เนี่ยก็มี นอกจากนี้แอปนี้ก็ยังเป็นพันธมิตรกับอีกหลายแบรนด์ เช่น Grab หรือว่า TikTok ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแม้เราจะเป็นสายฟรีเนี่ยเราก็สามารถทำเงินได้จากค่าการตลาดพวกนี้แหละที่ XWorld เนี่ยเอามาแบ่งให้เรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้า XWorld แล้วก็สะสมสิ่งที่เรียกว่า Token Build แล้วเราค่อยเอาไอ้ Token Build เนี่ยแปลงหรือว่าเทรดเป็น USDT แล้วก็ถอนเงินผ่าน True Money Wallet บัญชีธนาคารหรือวิธีอื่นๆได้เลย ทีนี้ Token Build เนี่ยจะหาจากไหน วิธีแรกเลยก็คือเลี้ยงสัตว์เลี้ยง NFT ในแอป XWorld เนี่ยแหละ สายฟรีเนี่ยเขาก็มีให้ และสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็จะทำการสร้างโทเค็นบิวอัตโนมัติทุกวินาทีที่เราสามารถเก็บได้ และเรายังสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงพวกนี้ให้มันผลิตเงินได้เร็วขึ้นได้ โดยการจับคู่หรือรวมสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกัน เพื่อให้มัน level up แล้วผลิตโทเค็นบิวได้มากขึ้น ส่วนใครเป็นสายเติมเนี่ยก็สามารถเติมได้เพื่อลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า X-Sprite ซึ่งเป็น NFT ที่เราสามารถเทรดได้เช่นกัน สรุปก็คือแค่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยง NFT หรือว่าเล่นเกมอื่นๆ อย่าง Clash of Clans Mobile Legends Call of Duty และอีกมากมาย ซึ่งเป็นเกมโปรดของเราอยู่แล้วเนี่ย เท่านี้ก็ได้โทเค็นบิวไปแลกตังค์ละ ดาวน์โหลดได้เลยใน Play Store เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ และสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยใส่โค้ดนี้รับไปเลยทันทีของรางวัลสุดพิเศษ กด 3 ขีดมุมซ้ายบนเข้าไปที่คำว่าโค้ดอ่างเปา แล้วก็พิมพ์โค้ด relick01 หรือว่า relick02 ได้เลย ตัวพิมพ์เล็กหมดนะ ไม่มีเว้นวรรคแค่นี้ก็ได้เงินละ เห็นไหมว่า XWorld เนี่ยเขามาแจกจริงๆ เราก็ได้เงิน ส่วนเกมที่มาโปรโมทใน XWorld ก็ได้คนเล่นมากขึ้น รีบดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปรับรางวัลได้เลยวันนี้ รายละเอียดลิงก์หรือว่าโค้ดแจกของเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ กลับมาที่เรื่องรายได้ของเกมในอดีต ใครยังจำ Temple Run ได้บ้าง เกมที่ทำให้เราเนี่ยต้องวิ่งหนีลิงจนหน้ามืดตาลายอย่างกับอยู่ลพบุรี แต่จะมีใครรู้ไหมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นมากกว่าเกมวิ่งหนีความซวย เพราะว่าเขาเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ แล้วจากเกมเล็กๆ กลายเป็นเศรษฐีได้ยังไง คนเติมเกมเยอะขนาดนั้นกันเลยเหรอ ไปดูกัน Temple Run เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากทีมพัฒนาสุดเจ๋งที่ชื่อว่า Imangi Studio เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันถึงแม้จะชื่ออย่างกับญี่ปุ่นก็ตาม และทีมพัฒนาของเขาเนี่ยมีกันแค่ 2 คน ใช่แล้วครับ 2 คน เราและนาย เปิดตัวเกม Temple Run ในปี 2011 แล้วก็ค่อยๆ โด่งดังขึ้นมาแบบก้าวกระโดด เกมนี้เนี่ยถูกดาวน์โหลดมากกว่า 1,000 ล้านครั้ง โอเค เข้าใจว่าเกมนี้มันฮิต แต่รู้ไหมว่าเขาทำรายได้ได้ยังไง ขอบอกเลยว่าขนาดตัวละครเขาเนี่ยยังต้องวิ่งหาเงิน เก็บเหรียญหนีลิงอ่ะ ผู้ผลิตเกมนี้เนี่ยก็ต้องวิ่งหาเงินเหมือนกัน เริ่มจากสิ่งที่เราเนี่ยต้องเจอทุกครั้งเวลาเล่นเกมพวกนี้ ก็คือโฆษณา ใช่แล้วเกมเนี่ยฟรี ใครๆก็โหลดได้ แต่ทุกครั้งที่เราเนี่ยเผลอวิ่งชนต้นไม้ โดนลิงตะครุบ หรือว่าพลาดท่าตกน้ำตกหินเนี่ย เราก็จะต้องดูโฆษณา กดข้ามไม่ได้ซะด้วย นั่นแหละครับ สิ่งที่ทำให้ผู้พัฒนา Temple Run เนี่ยได้เงิน และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมเกมด้วย เพื่อซื้อตัวละครหรือว่าพลังพิเศษ แต่ถ้าคุณขี้เกียจเก็บเหรียญเหมือนผมเนี่ยเขาก็ให้เราซื้อด้วยเงินจริง กดปุ๊บเงินลอยออกจากกระเป๋าทันทีก็คือเติมเกมมาแหละ และทุกอย่างที่เล่ามานี้ก็ทำให้ Temple Run เนี่ยหารายได้ได้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์หรือว่าเป็นหมื่นล้านบาท คือไอ้ลิงที่ไล่ตามเราในเกมเนี่ยคงกลายเป็นลิงเศรษฐีไปกันหมดละใครอยากลองให้ผมวิ่งหนีลิงในชีวิตจริงบ้าง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย โอเค และหลังจากที่เราวิ่งหนีลิงใน Temple Run กันมาแล้วเนี่ย มาต่อกันที่ Angry Bird เกมที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เป็นนกที่คอยซัดหน้าหมู แล้วหมูในเกมนี้มันไปทำอะไรให้นกโกรธ ตามไปดูในคลิปเก่าได้เลย เคยทำไปแล้ว วันนี้จะสรุปให้ฟังกันสั้นๆ ว่าเกมนี้เนี่ยทำรายได้ไปได้ถึง 4.5 พันล้านดอลลาร์ คือถ้ากูเป็นนกในเกมเนี่ยไม่ต้องไปทำงานแล้วแหละ ไปเดินเก็บเงินจากหมูก็พอ แล้วเกมนี้ทำเงินยังไงบ้าง แน่นอนครับ เกมนี้ก็ให้โหลดฟรีเหมือนหลาย ๆ เกม แล้วก็มีโฆษณาเหมือนเดิม แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังขายไอเทมเสริมให้เราเพื่อยิงหมูได้ง่ายขึ้น เขาขายทุกอย่าง นอกจากนี้นอกเกมก็ยังขายตุ๊กตานก เสื้อผ้านก สารพัด ยังไม่พอทำหนัง Angry Bird ออกมาด้วย ฮอลลีวูดก็ยังต้องสนใจทำรายได้เป็นกอบเป็นกำอีก กลายเป็นนกเศรษฐีไปละ คือยิงตกดินไม่ได้ละ ไปต่อกันที่ Fruit Ninja เกมฟันผลไม้ที่เปิดตัวในปี 2010 ที่อาจจะเคยทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยเอามีดไปฟันผลไม้ของแม่ในครัว แล้วบอกว่าผมจำจาก Fruit Ninja มา สุดท้ายโดนแม่ตีเพราะไม่มีผลไม้จะแดก เกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดย Half Brick Studio จากออสเตรเลีย และรู้ไหมว่า Fruit Ninja น่ะไม่ใช่แค่ฟันผลไม้ให้กระจุยนะ แต่มันยังฟันเงินเข้ากระเป๋าผู้พัฒนาแบบเต็มๆด้วย รายได้จากเกมนี้เนี่ยพุ่งทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์เลย แล้วเขาทำเงินกันยังไงขนาดนั้น อย่างแรกเลยก็เหมือนเดิมครับ โฆษณาที่เราดูกันรัวๆ เวลาเราพลาดท่าฟันผลไม้ผิดจังหวะ และนอกจากนี้ก็ยังขายไอเทมในเกม ให้ซื้อดาบเพิ่มความโหดฟันผลไม้ให้สะใจกันไปเลย และนอกจากนี้เนี่ยเกมนี้ก็ยังมีโหมดฟันผลไม้ในโลกจริงด้วยนะ คือเป็นกิจกรรมให้คนไปแข่งขันกันนะสรุปแล้วเกมนี้เนี่ยก็หารายได้จากโฆษณา การเติมเงินในเกม แล้วก็จัดอีเวนต์ต่างๆ ไปต่อกันที่เกมที่จะทำให้เราวิ่งหนีจนขาสั่น ใช่แล้วครับก็คือ Subway Surfer นั่นเอง เกมที่เราเล่นแล้วเนี่ยต้องวิ่งหลบหลีกรถไฟหนีตำรวจ แล้วก็เก็บเหรียญระหว่างทางอีกต่างหาก แล้วเกมนี้เนี่ยทำรายได้ไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปฟังกัน เกมนี้เนี่ยเปิดตัวในปี 2012 ซึ่งผมก็ทันนะ ช่วงนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือน Temple Run เกินไปเปล่าวะ เกมนี้มันก๊อปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยทำรายได้ไปได้ถึง 80 ล้านดอลลาร์ต่อปี แล้วเกมนี้หาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนั้น ง่ายๆเหมือนเดิมเลย โฆษณา ทุกครั้งที่คุณโดนไอ้ตำรวจที่วิ่งไล่คุณเนี่ยจับเนี่ยมันก็จะเจอโฆษณาเด้งขึ้นมาให้ดูแบบชิวๆเสมือนเป็นการจ่ายค่าปรับนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครในเกมมีไอเทมต่างๆ ให้เติมเงินซื้อ ใครเคยเติมเงินเกมนี้มั่ง แล้วซื้ออะไรไปเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้ สรุปแล้วเกมนี้ทำเงินจากการขายไอเทมในเกม และการดูโฆษณาแบบรัวๆเวลาเราโดนตำรวจเนี่ยจับได้ จนทำรายได้อย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปี แล้วก็ไปต่อที่เกมขนมหวานสุดๆ อย่าง Candy Crush เกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดย King และกลายเป็นเกมที่ทำให้หลายๆ คนเนี่ยเสพติดการจับคู่ลูกกวาดจนต้องตื่นขึ้นมาต่อบล็อกลูกกวาดกันทุกเช้า แม่กูก็เล่น เกมนี้เนี่ยเปิดตัวในปี 2012 แล้วก็ฮิตกันทั่วโลก บางคนคิดว่าแค่เล่นขำๆ แต่สักพักเนี่ยผ่านด่านกันไปเป็นร้อยๆ ด่าน และรู้ไหมว่าเกมนี้เนี่ยทำรายได้ไปมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะ แล้ว Candy Crush เนี่ยทำเงินกันยังไง เขาก็จะทำให้เราเนี่ยหลงอยู่ในด่านอันแสนยาก หลังจากนั้นก็จะมีไอเทมเสริมพิเศษที่ช่วยให้คุณเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายขึ้น ใครที่เบื่อลูกกวาดระเบิด หรือ candy สีที่จับคู่ยาก ก็สามารถซื้อไอเทมพิเศษมาใช้ได้เลย หลายๆ คนถึงกับต้องยอมเสียเงินเพื่อที่จะให้ผ่านด่าน ไม่งั้นโดนเพื่อนล้อ แล้วก็ยังมีซื้อพลังชีวิตเพิ่มเวลาที่เราแพ้ ใครที่ติดเกมนี้มากๆ แล้วเล่นไม่ผ่านด่านสักทีเนี่ยต้องมีเสียเงินกันบ้างแหละ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีวิธีการเล่น Candy Crush ให้ได้เงินจริงแล้วนะ เพราะว่าแอป XWorld ไง ย้อนกลับไปดูช่วงต้นคลิปได้ที่เล่าไว้อะคือเราเปิด XWorld ไว้ แล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงมันผลิตเงิน แล้วก็เข้าเกม Candy Crush เนี่ย แค่นี้เนี่ยเล่นไปเราก็ได้โทเค็นเอาไว้แลกเป็นเงินจริงไปด้วยแหละ นอกจากนี้เนี่ย XWorld เขาก็ยังเป็นพันธมิตรกับเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยไม่ใช่แค่ Candy Crush เช่น Clash of Clans ROV Free Fire สายฟรีเนี่ยก็หาตังค์ขำๆกันได้ หรือว่าไวสุดเลยก็คือใช้โค้ดเนี่ยโค้ดเนี่ยเขาแจกมาเหมือนแจกตังค์เลยอะลองไปเล่นกันดู โอเค แล้ววันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะว่าทำไมเกมฟรีเนี่ยถึงทำรายได้ได้เป็นพันล้าน ไม่ว่าจะเป็นจากการเติมเงินของผู้เล่น จากโฆษณาหรือทำหนังขายตุ๊กตาอะไรก็ตามฮะแล้วทุกคนล่ะเคยเสียเงินให้กับเกมในมือถือเกมไหนบ้าง คือเกมที่แบบไม่ใช่ออนไลน์อ่ะเล่นอยู่คนเดียวแต่เราก็ยังจะเสียตังค์เติมตังค์ให้มันอ่ะแล้วเติมซื้ออะไรเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยจะได้รู้ว่าคนที่ไม่ใช่สายฟรีเนี่ยเขาเติมซื้ออะไรกันฟุตนินจาเนี่ยซื้อมีดแล้วเปล่ามีดาบเลเซอร์ด้วยนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไปฟันผลไม้ วิ่งหนีตำรวจซัดหน้าหมู หรือว่าเปิดแอป XWorld เพื่อเล่นเกม ROV ปั๊มตังค์ไปในตัวด้วยก่อน